สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ แอฟ ทักษอรพาน้องปีใหม่กราบสวัสดีปีใหม่คุณปู่ไพวงษ์ที่บ้านเตชะณรงค์ เรียกได้ว่าแม้จะเลิกลาไประยะเวลานานแล้ว แต่ทั้งสองฝ่ายก็ยังติดต่อกันอยู่เสมอสำหรับแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และอดีตสามีสงกรานต์ เตชะณรงค์โดยมีลูกสาวอย่างน้องปีใหม่เป็นตัวกลางในการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างฝั่งคุณพ่อและคุณแม่นั่นเองค่ะ และก็เป็นที่ทราบกันดีว่าปัจจุบันทางด้านแอฟ ทักษอรและสงกรานต์เลิกกันไปแล้ว และน้องปีใหม่ก็อยู่กับคุณแม่ แต่ทางด้านแอฟ ทักษอรก็ไม่ปิดกั้นลูกสาวจากครอบครัวอดีตสามีแต่อย่างใด และยังส่งลูกๆไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่าในวันหยุดอยู่บ่อยๆ รวมถึงเจ้าตัวก็ยังเคารพและรักคุณปู่ไพวงษ์ เตชะณรงค์และคุณย่าภัสราเตชะณรงค์ดังเช่นตอนเป็นลูกสะใภ้ ล่าสุดถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ เมื่อทางด้านแอฟ ทักษอรกราบสวัสดีปีใหม่คุณปู่ไพวงษ์ที่บ้าน แม้จะเลิกลากับอดีตสามีไปนานถึง 3 ปี โดยทางด้านคุณปู่ไพวงษ์โพสต์รูปภาพกับอดีตลูกสะใภ้แอฟ ทักษอรและหลานสาวน้องปีใหม่ พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า ปีใหม่มาสวัสดีปีใหม่และ Merry Christmas ล่วงหน้า พรุ่งนี้ปีใหม่จะวาเคชั่นที่ภูเก็ตกับหม่ามี๊เลยมารับพรกับของขวัญวันเกิด ขอให้ปีใหม่มีแต่ความสุขเป็นเด็กดีเป็นที่รักของผู้คนทั่วไป ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก T-News ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ